สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับนายเบนซ์จากช่อง ninebenz channel นะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรบ้างครับไม่มีอะไรมากเลยจริงๆนะจะมาแจกของนะครับที่ให้ร่วมสนุกกันใน TikTok นะทุกคนก็จะแจกเป็นนี่เลยครับ มาม่าเผ็ดมาเลเซียนะครับกับ crispy choco นะครับรสโกโก้คันนะรางวัลละ2อย่างเลยนะทุกคนรางวัลละ2อย่างเลยนะผมจะสุ่มแจกทั้งหมด3รางวัลนะครับที่ให้พิมพ์มันเข้ามาว่าทันไหมแล้วไม่มีใครกดหัวใจผมจะแจกให้3คนนะครับจะสุ่มแจกให้นะแล้วตอนนี้นะครับผมได้ ทำคลิปเป็นคลิปส่วนตัวไว้แล้วนะครับเพราะว่ากันทุกคนที่จะเข้ามาต่อเนื่องนะครับแล้วยังไม่มีใครกดหัวใจนะเดี๋ยวจะเอาเปรียบคนอื่นมากเกินไปนะครับทุกคนนะนี่ครับคลิปนี้นะครับทุกคนนะที่ผมถามว่าทันไหมทุกคนนะใครที่ไม่มีคนกดหัวใจให้นะครับพิมพ์คำว่าทันแล้วไม่มีใครกดหัวใจให้นะผมจะแจกนะครับอย่างที่บอกนะจะแจกมาม่าเผ็ดมาเลเซียนะครับกับ crispy choco นะรางวัลละ2อย่างเลยนะครับผมจะสุ่มแจก3ท่านนะทุกคนที่บอกไว้เนาะตอนนี้นะครับคนกดหัวใจ 24,000 คนนะครับแล้วก็คนคอมเมนต์ 18,000 นะครับคือคอมเมนต์เยอะมากทุกคนกดเข้าไปดูหน่อยสินี่นะครับที่ถามว่าทันไหมอันนี้ไม่เกี่ยวนะทุกคนอันนี้ไม่นับนะที่มาตอบใต้คอมเมนต์ของพี่อันนี้พี่ไม่นับนะเรามาดูคอมเมนต์เนี่ยครับ นี่ครับทันครับทันครับโอ้โหแล้วจะเลื่อนเจอไหมล่ะเนี่ยทุกคน สังเกตที่เลื่อนดูก็มีคนกดใจให้หมดนะแต่มันมีคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังไม่มีคนกดหัวใจให้ยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่นะเดี๋ยวเลื่อนไปดูไปเรื่อยๆครับ 18,000 คอมเมนต์ยังไงกันครับเนี่ย <laughs> ทันครับทันทันทันทุกคนนะ มีคนกดไลค์คนหนึ่งก็ไม่ได้นะครับ นอกจากนี้ทันใส่หัวโกรธด้วย <laughs> มีคนกดไลค์ให้ทั้ง200กว่าคนเลย เลื่อนไปเรื่อยๆครับทุกคนแจกนะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับมาแจกอย่างเดียวเลยนะเดี๋ยวทุกคนหาว่าพี่พูดแบบพูดพล่อยๆอ่ะทำไมไม่ยอมแจกสักทีวะอะไรเงี้ยแจกนะเว้ยแจกเพราะว่าไม่เคยแจกใน TikTok เลยนะครับเพราะว่า TikTok ไม่รู้จะร่วมสนุกกันยังไงดีอ่ะก็เลยหาเรื่องแจกได้แล้วนะครับแต่จะมาทำคลิปบอกใน YouTube นะเดี๋ยวจะเอาคลิปสั้นๆนะครับไปแปะใน TikTok เนาะ ว่าแจกแล้วนะครับเพราะว่าหลังแจกเสร็จผมจะเปิดคลิปนี้ให้เป็นสาธารณะเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะแท็กคนที่ได้รางวัลเนาะเอ็นดูอ่ะดูดิไม่มีใครได้เลยดูคนกดไลค์แบบ20คนทั้งนั้นเลยอ่ะมันต้องมีสิมันต้องมีเพราะว่าน่าจะต้องมีคนที่แบบเป็นคนใหม่ๆนะที่เข้ามาหลังๆแล้วแบบยังไม่มีคนไปแกล้งยังไม่มีคนไปกดหัวใจอ่ะอ๋อนี่น้องกายนะครับน้องกายเฮ้ยนี่ไงทุกคนมาแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไงให้พิมพ์คำว่าทันนะทุกคนทันนะทันอย่างเดียวนะทุกคนนี่หลายคนเลยหลายคนนี่มีคำว่าทันนี่ครับน้องคนแรกเลยดีกว่าครับพิมพ์คำว่าทันนะทุกคนมีทันทันเอาแค่ทันนะครับทอแม่นะกันนอทันนะน้องคนแรกเลยครับน้อง number one นะครับคนแรกเลยนะคนแรกเลยนะเดี๋ยวพี่แคปไว้ก่อนนะครับน้อง number one นะครับนะเดี๋ยวพี่ หรือถ้าน้องนภวรรณดูอยู่นะทักพี่มาก็ได้นะครับถ้าไม่ได้เดี๋ยวพี่ทักไปหานะเดี๋ยวพี่แท็กไปหาแล้วกันเนาะคนนึงอีกคนนึงโอ้โหเยอะเลยเนี่ยทุกคนไม่มีใครกดไลค์ให้อ่ะอีกคนนึงเป็นใครดีเอ่ยนี่แล้วกันครับเป็นน้อง เสื้อเหลืองๆนี่ครับน้องอนุชิตนะครับน้องอนุชิตนะนี่พี่แคปไว้เลยนะครับเดี๋ยวทักไปเดี๋ยวทักไป นะครับอีกคนนึง โหเนี่ยทุกคนเยอะมากเลยที่ไม่มีคนกดให้เนี่ยขออีกคนนึงขอแบบเห็นหน้าเห็นตาหน่อยได้ไหมเห็นหน้าเห็นตาชัดๆหน่อยได้ไหมครับเมื่อกี้เป็นน่าจะเป็นผู้ชาย2คนแล้วนะเดี๋ยวพี่แจกผู้หญิงอีกคนหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับแล้วคนไหนน้องผู้หญิงคนไหนแล้วเนี่ยโหเนี่ยเยอะมากทุกคนนี่ยังไม่มีคนกดไลค์ให้เห็นไหมครับ น้องผู้หญิงคนไหนดีนะครับหมดแล้ว น่าจะประมาณนี้นะน้องคนนี้แล้วกันนะครับน้องมินตลานะครับนะน่าจะเป็นน้องแหละมั้งนะครับแคปไป นะทุกคนก็3คนนะครับที่แจกให้นะแคปไปแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะแท็กให้ในคอมเมนต์นะทุกคนนี่ครับแล้วหลังจากนี้อ่ะ พี่ว่าหลังจากเนี้ย น่าจะมีคนกดไลค์หมดแล้วแหละเพราะว่าคนที่มาขึ้นเมื่อกี้น่าจะเป็นคนที่ใหม่ๆนะครับ หลังๆก็น่าจะมี คนกดไลค์ให้หมดแล้วนี่ไงไม่มีใครแบบเล็ดลอดมาเลยอ่ะเนี่ย คนละสี่คนละสี่คนสี่คนสี่คนหมดเลยอ่ะทุกคนคือแจกง่ายๆอย่างนี้เลยนะทุกคนเดี๋ยวจะมีมาร่วมสนุกกัน บ่อยๆเนาะไม่มีแล้วครับทุกคนมีแต่คนกดไลค์ให้หมดแหละ 18,000 คอมเมนต์นะครับขอบคุณมากนะที่มาร่วมสนุกกันนะครับ ไม่คิดว่าจะมีคนมาคอมเมนต์เยอะขนาดนี้เลยทันทันทันนะครับทุกคนทันทุกคนนะปกติแล้วพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทันไม่ทันนี่คืออะไรพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะโอ้โหเยอะมากทุกคนเลื่อนไงก็ไม่หมดสักทีเนี่ยส่วนมากจะมีคนกดไลค์หมดเลยครับคนละ3คน2คน3คน2คนคือเลื่อนไม่หมดจริงๆครับ 18,000 คอมเมนต์แต่พี่ว่าน่าจะมีกระจุกนั้นแหละที่ นั่นแหละครับพี่แจกตามนั้น โอเคเนาะประมาณนี้นะทุกคนนะที่อยากจะแจกให้ทุกคนนะเดี๋ยวหาว่าพี่ไม่แจกเฮ้ยพี่แม่งไม่ใจว่ะอะไรงี้ไม่ใช่นะเว้ยพี่ใจนะเว้ยแจกแล้วนะทุกคนนะมาติดตามกันได้นะครับทุกคนอยากได้อะไรอยากกินอะไรนะเพราะว่านี่นะครับมาม่าเผ็ดมาเลเซียกับ crispy choco คือน้องๆอยากให้พี่แจกให้นานมากแล้วนะพี่ก็ไม่มีโอกาสนะตอนนี้มีโอกาสแล้วนะครับแจกแล้วเด้อยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนถึงตอนนี้นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อไปแล้วครับเดี๋ยวเจอกันอีกที EP หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย